สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้เด็กเซียนค่ะเลขวิ่งบนเข้ามา4งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า7ค่ะงวดนี้ให้เด่น3เด่น9ค่ะ ต่อมาอาจารย์เต๋าเขาวิ่งบนให้เด่น9 3ตัวบน8 3 9 9 3 8 3 8 9 6 3 8 2ตัว9 3 9 8 8 3กัน8 6ค่ะ ต่อมาคนปีกุลค่ะ2ตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมารัชนกไฮเปอร์ค่ะชุด3ตัวและชุด2ตัว save ไว้ค่ะ ต่อมา @กลมค่ะ2ตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมามะยมแดงนำโชคค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า79บนค่ะงวดนี้วิ่งที่เด่น2 2ตัว2 6 2 9 2 8 2 7 3ตัว2 2 7 2 2 6 2 2 9ค่ะ ต่อมา @นางค่ะ3ตัวบนงวดที่ผ่านมาเข้า779ค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมา @คิงค่ะ2ตัวล่างมี2 5 1 6 0 7 9 3 8 4ค่ะ ต่อมาอาจารย์ไก่แก้วค่ะชุดล็อกงวดที่ผ่านมาเข้า32ล่างค่ะงวดนี้มี90 91 92 93 94 10 11 12 13 14 30 31 32 33 34ค่ะ ต่อมาเลขคนดังบ้านสวายค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดการค่ะ2ตัวบนชุดเต็มมี0 5 9 6 8 7 8 6 9 5 0 4 0 2 7 5 9 3 8 4 7 3 8 2 9 1 0 8 1 7 6 4ค่ะ ต่อมา @กริชค่ะ2ตัวบนชุดเต็มงวดที่ผ่านมาเข้า97ค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแนวทาง3ตัวบนค่ะเข้ามา2งวดค่ะงวดนี้มี987 972ค่ะ ต่อมาธนศักดิ์ค่ะ3ตัวบนมี8 3 7 8 3 6 8 7 6 3 7 6 8 3 2 8 7 2 3 7 2 7 2 6ค่ะ ต่อมาแอธนศักดิ์ค่ะ2ตัวบน save ไว้ค่ะ ต่อมาแอธนศักดิ์ค่ะ2ตัวล่าง save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า7ค่ะงวดนี้ให้เด่น4เด่น6เด่น7เด่น9ค่ะ ต่อมาแอดเจมค่ะ2ตัวล่างมี10 14 18 30 31 34 38 70 71 74 78เบิ้ล11ค่ะ ต่อมาแอดกลมค่ะ2ตัวบนตรงโต๊ะเซฟไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ